สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมๆกัน สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนใหม่ แล้วก็เป็นปีใหม่ด้วยนะคะ ปีใหม่ไทยคือเดือน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ดังวัน ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูนะคะ ท่านที่เกิดในราศีธนูในที่นี้ก็จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตาม ตรวจจากราศีนี้จะตรวจเน้นยึดเอาเฉพาะวันที่กับเดือนนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้ทำนายจากลัคนา ไม่ได้ทำนายจากดวงดาวนะคะ ขอให้ท่านเข้าใจด้วยนะคะ เขาทำนายจากไพ่นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ โอเคเรามาดูกัน ดวงชะตาท่านในปีใหม่ไทยนี้ถือว่าช่วงเดือนปีใหม่ไทยเมษายนนี้ ตัวท่านโดยสภาพทั่วไปพื้นฐานดวงอยู่สุขสบายดี อยู่ดีกินดีนะคะ คืออยู่ดีกินดีนะ อิ่มหนำสำราญ นี่คือสิ่งที่ดี แต่ถ้าว่าแม่หมอจะมาเจาะดูทีละเรื่องนะคะ เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อน สำหรับเรื่องหน้าที่การงานในช่วงเดือนเมษายนนี้ ถือว่าดวงชะตาของท่านนี้ดี ฟ้าเปิดทางแสงสว่างให้กับท่านในเรื่องการงานนะ เพราะว่าช่วงเดือนนี้เหมือนดวงชะตาท่านมันพุ่ง แล้วก็บุญหนุนนำด้วย เป็นจังหวะดวงที่ดี ด้านธุรกิจการงานไม่ว่าท่านนี้ จะทำหน่วยงานใดก็แล้วแต่ทำบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดหรือทำงานรับราชการ ด้านการงานไปได้ดีไปได้สวย ทำงานแล้วมีความสุข ในช่วงนี้หากแม้นว่าท่านคาดคะเนหรือคาดการหรือวางเป้าหมายในการงาน ที่จะให้มันได้สำเร็จให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีตามที่ใจปรารถนา ตามที่วางเป้าหมายแล้ว ท่านก็จะประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ท่านวางเป้าแบบใดท่านก็จะสำเร็จลุล่วงนะคะ ก็เป็นว่าคาดคะเนคาดการในงานสร้างเงินได้ดีในช่วงนี้ หรือนักศึกษาเล่าเรียนก็เช่นกันในช่วงเดือนนี้ หากแม้นว่าท่านคาดคะเนว่าท่านอยากจะได้เกรด เอ หรือว่า ท่านจะเทสมีการเทสข้อสอบ ท่านก็สอบผ่านฉลุย และอยากได้เกรด เอ ก็ได้ เอ หรือท่านที่เรียนจบแล้ว ไปสมัครงาน ท่านปรารถนาต้องการอยากจะทำงานใน ในในแหล่งที่ดีที่มั่นคง ท่านก็ไปสมัครแล้วท่านก็จะสำเร็จสมปรารถนานะคะ จะได้งานที่ได้ดั่งใจดั่งหวัง แล้วก็งานนั้นก็ไม่ต้องรอเนิ่นนาน เขาก็จะเรียกตัวท่านเข้ามาทำงานในไวๆ ทีนี้ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว ไม่ว่าท่านนี้จะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ในช่วงปีใหม่ไทยนี้ ทุกอาชีพโฉลกกับตัวท่านนะคะ เพราะทุกอาชีพนี้มันจะสร้างเงินสร้างทองให้กับท่านได้ดีมากเลย จะเป็นช่วงที่ทำมาค้าขึ้นนะคะ การงานก็จะสร้างเงินสร้างทองให้กับตัวท่านได้เป็นปลื้มได้เป็นสุขใจนะคะ ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาอันใด หรือบางคนอยากจะเริ่มต้นงานใหม่นะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้อาจจะยังไม่เคยทำงานมาก่อน หรือเคยทำงานก่อนหน้านี้แต่อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ หากจะมาเปลี่ยนงานในช่วงเดือนเมษายนนี้ ก็ลงมือกระทำได้เลยนะคะ เพราะว่าเมื่อท่านลงมือทำอะไร จับอะไร จับงานอะไร อาชีพอะไร มันก็เป็นเงินเป็นทองดีมากๆเลยในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ดังนั้นขอให้ท่านนี้ตั้งมั่นตั้งเป้ามุ่งมั่นขยันนะคะ ท่านก็จะไปถึงดวงดาวในสิ่งที่คาดหวังในเรื่องการงานได้สำเร็จนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องการเงินสำหรับเรื่องการเงินแล้วในช่วงเดือนนี้ปีใหม่ไทยนี้ ดวงการเงินก็ดี หนึ่ง งานสร้างเงินให้กับท่านได้ดีแล้ว สอง ท่านก็ยังมีโชคลาภการเงินสะพัดมาจากช่องทางมากมายหลากหลายช่องทางสะพัดมาสู่ตัวท่าน หรือแม้กระทั่งบางท่านไม่ได้มีงานทำไม่ได้ทำงาน ท่านก็ยังมีโชคลาภแห่งการเงิน เพราะในช่วงเดือนเมษายนนี้ จะมีโชคลาภการเงินจากช่องทางนั้นทางนี้หรือบางท่าน ก็อาจจะได้มีโชคลาภได้รับของขวัญของกำนันจากคนนั้นจากคนนี้จากลูกเต้าลูกหลาน มาอวยพรในท่านช่วงปีใหม่นี้ให้โชคลาภการเงิน หรือว่าให้โชคลาภเป็นอสังหาริมทรัพย์อะไรก็ได้แล้วแต่เพราะมันเป็นช่วงจังหวะที่ท่านมีโชคลาภนะคะ ก็ได้เป็นสุขใจตรงนี้แหละ หนึ่ง สุขใจในงาน สอง สุขใจในเงิน ทีนี้มาดูเรื่องแห่งความรักสำหรับความรักแล้วมันก็จะมีดีและไม่ดี แม่หมอจะพูดความรักของคนโสดก่อนนะคะ สำหรับความรักของคนโสดแล้ว ดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีธนูนี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอีก มันเหมือนฟ้าเปิดทางแสงสว่างให้กับท่าน เปิดทางแสงสว่างนำพากามเทพ เพื่อที่จะให้นำเอาสอนมาปักอกปักใจท่านนะคะ ดังนั้นคนไหนที่อยู่บนคานทองอยู่ ก็ลงมาจากคานทองได้แล้วนะคะ มามาแล้วก็มาแต่งตัวสวยสดงดงามมารับความเป็นโชคเป็นลาภแห่งความรัก ในช่วงนี้มันเหมือนมีโชคฟุกแห่งความรักเกิดขึ้น จะมีคนมารักมาชอบมากมายมาขายขนมจีบให้กับท่านมากมายเลยนะคะ และคนที่มารักมาชอบนั้น โปรไฟล์เขาก็ดี เป็นคนดี มีคุณสมบัติดีทั้งภายนอกภายในนะคะ ดังนั้นในช่วงนี้ หากท่านต้องการที่อยากจะสละโสด อยากจะมีคู่กับเขาสักทีนานแล้วไม่มีคู่ หรือบางท่านที่ผ่านมามีคู่แล้วก็อกหักก็เลิกลาต่อกันอ้าวพอมาสู่เดือนนี้ มันก็ได้แสงสว่างความรักก็จะมีรักที่ดีเข้ามา จะมีรักจริงหวังแต่งเข้ามาสู่ตัวท่านนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ อาจเป็นของขวัญชิ้นใหม่ <laughs> เป็นของขวัญชิ้นใหม่ที่ทำให้ท่านนี้ได้มีความสุขอิ่มเอิบในหัวใจนะคะ ก็ช่วงนี้ก็อะไรอะไรมันก็ดูดีสดใสแจ่มใสไปหมด เพราะความรักนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีและสวยงาม ดังนั้นหากท่านเปิดใจไม่ปิดกั้นตัวเอง ท่านก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในความรักได้นะคะสำหรับคนโสดก็ไม่ได้อยู่เย็นเป็นโสดแล้วทีนี้ก็สามารถที่จะสละโสดได้นะคะ ทีนี้มาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือว่าเป็นสถาบันครอบครัว ด้านความรักมันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ดีแบบมั่นคงนะคะ ดีแบบมั่นคงก็คือในช่วงปีใหม่ไทยนี้ มันไม่มีสวีทหวานกัน ไม่สวีทหวานกัน เนื่องจากว่าช่วงเดือนนี้ทั้งสามีและภรรยา ต่างก็มุ่งหน้ามุ่งตา สร้างงานเพื่อจะสร้างเงินเพื่อที่จะพัฒนาครอบครัวให้มันเจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จในความเป็นอยู่ให้อยู่ ดีกินดีให้ทั้งตัวลูกหลานนี่ก็อยู่ดีกินดีกันทั่วหน้า ดังนั้นก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลาที่จะมาสวีทหวานกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ด้านครอบครัวมันก็ยังมั่นคงเนื่องจากว่าอยู่กันมาก็มั่นคงดี ถึงแม้ว่าจะไม่สวีทหวานกัน แต่ก็รักใคร่กันด้วยความจริงจังและจริงใจ รักเป็นรักแท้ที่ดีต่อกันนะคะ เป็นรักแท้ที่ดีต่อกัน หรือบางคนบอกอยู่กันมาเนิ่นนานมีลูกเต้าลูกหลาน ก็อาจจะรักกันแบบเป็นเพื่อน แต่มันก็ยังอยู่ในสถาบันเป็นครอบครัวที่ดีที่มั่นคงอยู่นะคะ ก็อย่างไรก็ตามท่านก็ยังโชคดี ถึงแม้ว่าจะไม่สวีทหวานกัน แต่ท่านทั้งสามีภรรยาก็ยังพร้อมกันที่จะไปทำบุญร่วมกันไปเที่ยวด้วยกัน ยังมีความสุขนะคะ มันไม่อีอ๋อกัน แต่ว่ามันก็มีความสุขแบบมั่นคงนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเคราะห์ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงเดือนเมษายนนี้ จะบอกว่าไม่มีเคราะห์ก็ไม่ใช่ จะบอกว่ามีเคราะห์ก็ไม่เชิง เนื่องจากว่าช่วงเดือนนี้ท่านไม่มีพยานอันตรายใดๆเข้ามา ก้ำกายไม่มีอุบัติเหตุเพศภัย แต่ถ้าว่าท่านจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ให้ระวังให้ดีช่วงเดือนนี้ ให้ระวังเรื่องสุขภาพความการเจ็บไข้ได้ป่วย มันอาการเกี่ยวกับสุขภาพมันเกิดการเปลี่ยนแปลง บางท่านก็ให้ระวังเรื่องโรคภูมิแพ้ หรือเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดลมอักเสบ หรือเกี่ยวกับปอดนะคะ ให้ระวังเรื่องปอด เรื่องหลอดลมอักเสบ การเป็นหวัด การเป็นโรคภูมิแพ้ การแพ้อากาศ ยิ่งช่วงเดือนนี้มีเป็นเทศกาลสงกรานต์ มีการไปสาดน้ำเล่นสงกรานต์กัน และอยู่ในอากาศที่ร้อนๆ ดังนั้นก็เกิดเป็นภูมิแพ้ได้ แพ้อากาศ อาจจะเป็นไข้ เป็นหวัด เป็นไอ เป็นอะไรก็ให้ระวัง ถ้าท่านเป็นก็ให้รีบซื้อหยูกซื้อยากินหรือรีบไปหาหมอนะคะ และก็จะมีอีกเรื่อง ถึงแม้ว่าบางท่านนี้ไม่มีเกณฑ์ว่าได้เกิดอุบัติเหตุเพศภัยใดๆ แต่ก็ให้ระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยใช้สอยให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงเดือนนี้ท่านมีเกณฑ์ว่ามีเหตุจำเป็นที่กระเป๋าจะต้องรั่วนะคะ มันไม่เหตุจำเป็นที่กระเป๋ารั่ว ไม่จับจ่ายใช้สอยก็ไม่ได้ ไหนก็อาจจะต้องบางทีก็จะไปทำบุญทำทานหรือว่าไปเที่ยวไปอะไรมันก็ต้องใช้เงินใช้ทองในการเดินทางนะคะ หรือมีเหตุจำเป็นบางครั้งอันนี้ก็หมด อันนั้นก็หมด ไม่ซื้อก็ไม่ได้ หรือเครื่องจับจ่ายใช้สอยไฟฟ้ามันพังอะไรก็ต้องได้เอาไปซ่อมอะไรอย่างนี้ คือมันจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินในเรื่องในในในช่วงเดือนนี้สำหรับเรื่องอื่นก็ไม่เป็นไม่มีปัญหานะคะ ก็กล่าวโดยสรุปแล้ว ท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนู สิ่งที่ ที่ที่ท่านให้เราที่ไม่ดีก็คือ เรื่องสุขภาพนะคะ นี่แหละมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านนี้ตึงเครียดนะคะ สำหรับเรื่องอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็ดีหมด ก็ถือว่าท่านนี้ดวงชะตาดีในช่วงปีใหม่ไทย คงเป็นเพราะบุญหนุนนำนะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ ในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวม ไม่ได้เกี่ยวดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าดูเป็นภาพรวมมันก็ถูกต้องแม่นยำฉมัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ทีนี้หากแม้นว่าใครต้องการที่อยากจะ ดูดวงชะตาให้แม่นยำมากที่สุดเป็นดวงของเราแต่เพียงผู้เดียว ก็ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ แม่หมอคิดค่าครูเพียงสองร้อยบาท สองร้อยบาทนี้ท่านสามารถที่จะถามได้ทุกเรื่องไม่ว่าท่านจะมีปัญหาหนักปัญหาเบาปัญหา หลากหลายปัญหาก็ตามเมื่อมาดูดวงกับแม่หมอ ท่านก็สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาต่างๆนั้นได้ลุล่วงเป็นอย่างดีนะคะ การดูดวงเปรียบเสมือนมีไฟฉายส่องนำทางนะคะ เมื่อเรามาดูเราก็รู้ทันดวง สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์อันเลวร้ายได้ลงตัวดีนะคะ หากใครมีปัญหาไม่มาดูดวง ไม่มาดูดวงกับแม่หมอ บางทีมีเรื่องเลวร้ายขึ้นไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรนะคะ ดังนั้นคนที่มาดูดวงกับแม่หมอถือว่าได้เปรียบนะคะ หรือบางคนไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้านเพราะบ้านอยู่ห่างไกลกัน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้และให้ ไลน์ ไอ ดี ไว้นะคะ ให้มา เป็นเพื่อนกันมาแอดไลน์เป็นเพื่อนกันแล้วก็ นัด วันที่ เวลาที่จะดูกัน เมื่อมาดูกันแม่หมอก็จะเปิดกล้องวิดีโอ ท่านก็สามารถที่จะเห็นแม่หมอแม่หมอก็เห็นท่านและท่านก็สามารถที่จะเห็นไพ่และก็มีพลังจิตพิเศษมี sixth sense เลือกไพ่ใบที่เป็นดวงของท่านโดยตรงแต่เพียงผู้เดียวแล้วมันก็จะเกิดความแม่นยำยิ่งนักนะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ คอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้าคือเดือนพฤษภา และก่อนจากไปแม่หมอก็จะขออวยพรทุกท่านนี้ จงมีความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาลและในช่วงเดือนเมษาปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้ท่านนี้จงมีความสุขชุ่มฉ่ำทั้งหัวใจและ ร่างกายในการไปทำบุญทำทานในการไปเล่นน้ำสงกรานต์นะคะขอให้ท่านโชคดีบ๊ายบาย